As the missions, leave it to me.
ตัวนี้เฟรมมันล็อกหรือยังไงนะ อืม เอเจนต์ตัวเดียวที่เป็นผู้ชาย เกมนี้ผู้หญิงเยอะจัดๆเลย แต่ไม่เป็นไรได้อยู่ อ๋อมันเป็นสามทีมนึกว่าเราเหลือสามตัวสามเจอหกนี่ไม่ไหวแล้วบางที อ่า โอเค โอ้โห ตามนั้น เป็นยังไงนะ
Domain expansion.
คิดอะไรไม่ออกวางไว้ก่อน
The warm-up phase is about to end.
เฮ้ยสตู
I'll see through everything.
Don't even
อ๋อเมื่อกี้วอร์มเหรอ
Three, two,
บ้าเอ้ย
one.
มา
Battle start.
เออนี่คืออะไรอ่ะ
Domain expansion.
First blood.
คิดอะไรไม่ออกวางไว้ก่อนนะ อุ้ยได้คิวโคตรงง งงเลยงงเลย โอ้ยได้เร็วงงงง งงไปดี มันครับมันครับก็มาดิครับอุ้ย
Great work.
เขาจะโผล่มาตรงนี้ไหมนะกลัวกลัวมากเลยครับกลัวเขาโผล่มาตรงนี้ ระหว่างนี้ก็ล่อล่อมือล่อเท้านะ
Don't even think.
โจ๊ะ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 โอ้ไม่ตาย บ้าที่สุด มาไหมมาไหม เอออ๋อ assist ได้แล้วเนาะโอเคครับ ขอบคุณมากเพื่อนเอ้ยทำดีอ่ะ อืม
The negligent shall be
อันนี้คือยังไงฮะเราเราต้อง
I've made a mistake.
อ่าตาย เหมือนตัวเราต้องต้องถนัดซุ่มปะแนวแนวนี้ปะ
Guardian Eye ready. Domain expansion.
ปึ๊บ เจอละ
Don't even think about it.
อุ้ยตายไหมฮะไม่ตายใช่ไหมครับเมื่อกี้ ปึ้ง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 อุ้ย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  นะครับหลบก่อน
Domain expansion.
มา ตัวเขาอันนั้นสไนเนี่ยเลยเล่นไกลมาก
Now.
อืม โอเคครับ ก็เดี๋ยวนะ
Don't even think about it.
Team Shield Enhancement activated.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงนะ หลบอ๋อหลบอย่างนี้อ่ะปึ๊บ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 อ่าโอ เค
Be an old score.
แล้วไงต่อ กระสุนหมดเหรอไม่หมดเอเดิน control เพื่อทำการหลบมุมปึ๊บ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 อ๋อโอเคเล็งหัวไว้นะครับพยายามเล็งหัวครับใจเย็นๆนะผมคือที่บอกตัวเองนะไม่ได้บอกใครนะอันนี้เกมนี้ผมก็เพิ่งหัดเล่นเอเฮ้ยเจาะเจาะเจาะเออได้ไหมได้เออเห็นนะเห็นนะเมื่อกี้เห็นนะ
Think. Windstorm grenade!
โอ้ยอยู่นู่นเลยอ่ะตัวพี่เขาเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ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 เฮ้ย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 เขาเห็นเราแล้วเห็นเราแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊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 อ่ะเจ๊เจ๊อุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ๋อ
The leading team has reached twenty points.
โอเคครับโอเคขอบคุณมากเพื่อนเฮ้ย very good ดีมทีมเลยทีนี้อุ้ยอุ้ย
Grenade.
จบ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 อ๋อช่วยด้วยเห็นนะเห็นนะอันนี้ตัวหนึ่งใช่ปะอ๋อเรายิงแบบศาสตร์ได้ด้วยนะครับอืมอืมเจอแล้วเจอแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นโอเคโอเคพอ
Think about it.
record แล้วมันไม่มีเสียงมันก็จะลำบากหน่อยนึงนะอุ้ย
Don't even think about it.
อ่าสวยอ๋อกระสุนเราไม่ต้อง reload ไม่ต้องหลบเพื่อ reload อู้เจ็บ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 โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เรียบร้อย
I've made a mistake. Guardian Eye ready.
อ่ะก็เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเห็นนะเห็นนะ
Domain expansion.
The showdown has begun.
อ่าสวย
Score.
Beware the reverse string storm.
Return to stable area ทำไมครับอันนี้คือยังไงครับอ๋ออันนี้คือเขตที่มันไม่อุ้ยอุ้ยโอ้โหโคตรเวอร์
Made a mistake.
โอเคได้ได้ได
Guardian Eye ready.
้เธอทำฉันเสียใจ
Domain expansion.
ยังไงนะกดตัว E โอเคนะครับเราจะพยายามไม่ไม่โฉงฉางนะฮะตัวผมจะลักษณะการเล่นเขาจะไม่โฉงฉางอันนี้คืออะไรไม่รู้อะน่าจะเฮ้ยของศัตรูแน่เลยไหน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  เห็นนะเมื่อกี้ โอเค อู้เจอแล้วเจอแล้ว
Don't even think about it.
ปึ๊บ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 อุ้ย
The leading team has reached thirty points.
ได้ไหม แอซิดโอเคดีมากเพื่อนอู้สุดยอดเลย อ๋อ อุ้ยอุ้ย
Cold wind. I summon you.
อ๋อคือมันมันพื้นที่จะบีบอย่างเงี้ยเหรอครับ เข้ามาแล้วระยะประชิด อ่าสวย
I can't move.
บอกเราเอง อืม
Guardian Eye ready. Don't even think about it.
จบโอเคได้
Great work. Resume operation.
Domain expansion.
มาครับ อืมสวยงาม ไหนล่ะ เห็นนะเห็นนะเห็น
The truth breaks through all shackles.
นะเห็นนะเห็นนะ เห็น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 นะเห็นนะ อ้าวคุณพระคุณเจ้าช่วย
Domain expansion.
โอเคครับมาเรา
We won't stop resisting.
Don't even think about it.
อื ม เขาจะมาทางไหนอ่ะโอ้
Made a mistake.
อ้ว ตาย
Guardian Eye ready.
<laughs> โอเคครับ อันนี้เราขอหลบตรงนี้นะ
Domain expansion.
อ่าเดี๋ยวสร้างอันนี้ให้เดี๋ยวสร้างสปอตให้โอเค อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ใช่ป่ะอันนี้คือถ้าเราออกไปจะเจ็บใช่ไหม อู้เจ็บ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 
Don't even think about it.
มาดิมาดิ มาดิ ก็มาดิครับ อุ้ยอุ้ยก็มาดิครับก็มาดิครับพี่อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะ ทำไมมากันเยอะจังอ่ะ โอ้ โอ้เดี๋ยว โอ้แบบนี้ไม่ไหวเด้อแบบนี้ไม่ไหวเด้อแบบนี้
Team weapons enhancement activated.
เยอะเกิน
I've made a mistake.
อ่าตาย
Guardian Eye ready.
<laughs> ปั่น ปั่นจะจะอุ้ยจุ๊บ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 อุ้ยเอาไหม
Domain expansion.
มาครับ
Don't even think about it.
มา อืมมาดิ อืม เอาโบเอาโบ
Watch out!
อืมอุ้ยอุ้ยเขาไม่เห็นแล้วหรอ อืม
I can't move.
ใช่ไหมใช่ไหมเมื่อกี้เห็นผมเห็นแวบๆนะผมไม่ได้ตาฝาดอันนี้ไงไงไง จ๊ะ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 จ้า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 โอ้โห
Don't even think about it.
มันโว้ย อุ้ยโจะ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  ตอนลอยนี่ยิงยากจริงฮะถ้าอืม เห็นแล้วขยาดเลยโอ้เดี๋ยวนะ โอ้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะอ่ะอ่ะอ่ะอุ้ยทำไมไม่โดนอ่ะ บ้าจริง อืม อืม อืมอืม
Five more kills to win.
อืมอืมโอเค เกือบนึกว่าจะ แจกซะแล้วเดี๋ยวนะอุ้ย ฉันเห็นนะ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  ฉันเห็นนะ อืม โอเคครับอู้เพื่อน อุ้ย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 โอเค ได้อยู่ได้อยู่ หมายถึงศัตรูได้อยู่เก่ง
Grenade.
เราเนี่ยยังยังจอกเลย อุ้ยเดี๋ยวนะ
One more kill to win.
อืม อุ้ยเจาะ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 อุ้ยไม่ตายอ่ะโหดมาก อุ้ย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 
Don't even think about it.
โอ้ตาย มือใหม่ก็จะนิดหน่อยนะฮะก็จบ อืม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 มา
I'm just settling an old score.
เฮ้ย โหอย่าบอกนะว่าเราจบเกมบ้าเอ้ย
Victory!
สวยงาม
My faith shall guide me to the end.
เฮ้ย เอ็ม วี พี โหบ้าเอ้ยคือเดี๋ยวเบอร์ที่สุด นี่คือ rank up เลยเหรอ โอเคครับ สนุกอ่ะก็สำหรับใครที่เข้ามาดูนะฮะก็ไม่ได้คาดหวังนะถ้าสมมุติว่าจะมาเล่น ก็ แนะนำให้เล่นนะเป็นเกมหนึ่งที่สนุกมากนะครับสำหรับเกม Strinova เนาะ อันนี้ทางเกมไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะแต่ผมรู้สึกว่าเออมันสนุกดีก็มาเล่นมาเล่นด้วยกันนะครับก็ระหว่างนี้ผมก็เล่นเพื่อรอเกม Ragnarok Mobile Classic นั่นแหละอาจจะพูดตรงๆ อันนี้มาเล่นแก้เบื่อ ครับก็เท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับ